มีอิเล็กทรอนิกส์นะเพลงละ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อกี้ที่ภายในวิหารเจ้าแม่กวนอิมจะมีเสียงสวดมนต์ โดยใช้ระบบอินฟราเรดเมื่อเราเข้าไปจะมีเสียงสวดมนต์ไพเราะดีอย่างนั้น ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะ ฉันอาหารเพลแล้วญาติโยมทานอาหารกลางวันแล้วก็ จะเดินทางมาที่วัดพระธาตุจอมกิติ นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช่หรือไม่นะ เพราะว่าไม่เห็นป้าย วัดเลยนะ น่าจะใช่นะวัดพระธาตุจอมกิติ ซึ่งก็เป็นพระธาตุ ในจอมที่สี่นะ ที่มีความสำคัญ
อยู่ในอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
เมื่อกี้นี้พระธาตุจอมมอในเราได้ร่วมสร้างพระโบสถ 3,000 บาท และถวายส่วนองค์เจ้าวาดอีก500 บาท ต่อมาท่านก็รวบรวมหนังสือตำนานพระเจ้าเลียบโลก
นี่คือพระธาตุจอมกิติ
เล่มที่ 1 แต่ว่าท่านสึกออกมา
หนึ่งในสี่จอมพระธาตุแห่งเมืองแม่เสรียงนะคะ
จะทำเล่มที่2เพื่อรวบรวมข้อมูลท่านก็เป็นมาลาเรียได้สิ้นชีวิตไปแล้วในปี
เลี้ยว
2549
ภูเขาทึบกว่านี้เลย
จอมทอง
อะไรครับ
ต้องลูกนี้เพราะเราลงมาจากนี้เลี้ยวขวา
นี่คือทัศนียภาพประจำเมือง
เออเข้า
นี่เรามองออกไปก็บนพระธาตุจอมกิติจะเห็น บริเวณโดยรอบเป็นทิวทัศน์
ไม่เห็นมัน
ที่มีแต่ที่ราบสูงเป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่แม่เสลียงมา เส้นทางคดเคี้ยวตามไหล่เขา
เตี้ย
เราก็จะเดินทางต่อไปที่แม่ฮ่องสอนในวันนี้
ตะวันออก คือดูไอ้ ที่ภูเขาเนี่ยไปลอยวัด
ไปเสร็จยัง เดี๋ยวไปไหว้กัน ไหว้ หลังจากชมทิวทัศน์แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่จับเตรียมบายศรีตัด เตรียมสิ่งของบูชาเรียบร้อยแล้วก็มาไหว้ พระเจดีย์กัน ซึ่งเป็นที่สำคัญของแม่เสลียง และเป็นที่สุดท้าย สำหรับ จอมทั้งสี่จอม ซึ่ง เราได้ ร่วม ทำบุญเมื่อกี้เนี่ยขอย้อนนะทำบุญสร้างพระอุโบสถ ที่วัดพระธาตุจอมมน 3,000 บาทนะ แล้วก็ถวายส่วนองค์เจ้าวาดอีก500 บาทรวมเป็นทั้งหมด 3,500 บาท สำหรับวัดพระธาตุจอมกิตินี่ก็เรานอกจากสรงน้ำห่มผ้าบูชาพระธาตุแล้ว แล้วก็ทำบุญสร้างบันไดขึ้นวิหารอีก510 บาท ถวายส่วนองค์ พระสงฆ์อีกองค์ละ100 บาทนะ ต่อจากนั้นเราก็มาที่วัด หางปอนเพื่อถามเส้นทางที่จะ ไปพระบาทอีกแห่งหนึ่งได้ทำบุญไป500 บาท แล้วก็มาที่วัดม่วงม่วยต่อนะ ในอำเภอขุนยวม แล้วก็มาที่วัดต่อแพอย่างที่เราเห็นเนี่ย สำหรับคืนนี้เราจะค้างคืนที่นี่ วัดต่อแพอยู่ ในอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอน แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นวัดม่วยต่อนะขออภัย เป็นวัดม่วยต่อ นะมาดูว่าเขามี ทำไว้เป็นแปลกมากอธิษฐานเดินเข้าไปใครจะพบพระเจ้าพระกุกุสันโธพระโคนาคมพุทธกัสสป องค์ปัจจุบันหรือพระศรีอริยเมตไตรนะอธิษฐานแล้วก็เดินไปเขาใช้กั้นไปแผงกั้นเป็นล็อกๆไป เหมือนกับเป็นกลไกเนี่ย ตอนนี้เราก็สอบถามทางที่จะไปพระบาทเพราะว่า พระที่วัดม้วยต่อเล่าให้ฟังว่ามีรอยพระบาทอยู่ในป่าลึก ที่อำเภอขุนยวมเนี่ย แต่ว่าต้องให้พระที่วัดต่อแพซึ่งเป็น เลขาของเจ้าอาวาสวัดต่อแพนำทางไป นี่ตอนนี้เราก็มา ไหว้ พระธาตุวัดม้วยต่อซึ่งเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอขุนยวมเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยเราก็ตัดตอนมาตอนนี้พระกมลซึ่งเป็นเลขาของเจ้าวาดวัดต่อแพ ก็ได้ หลังจากค้างคืน วันรุ่งขึ้นวันที่17พฤศจิกายนก็นำรถมาจอดไว้ที่ข้างถนน นะ แล้วก็เดินตัดเข้าไปในป่า จะเป็นที่พักสงฆ์ มี พระ เข้าไปอยู่ในที่รอยพระบาทไปสร้างกุฏิวิหารไว้นี่ระหว่างทางเดินเข้าไปในป่าจะเห็นธรรมชาติสวยงามมาก นี่เรา หลังจาก เตรียมอาหารฉันเช้าแล้วก็เตรียมอาหารเพลสำหรับติดตัวไปเดินทางแล้ว เราออกเวลาประมาณ 7:30 น.นะ เราเดินลัดเลาะตามคันนาประมาณ10 นาที ต่อจากนั้นก็เข้าเป็นป่าดงดิบตลอดสลับกับการข้ามห้วยเข้าลำธาร ผ่านดงบัวตอง เลียบเนินไหลเขา ผ่านป่าตะเคียนยักษ์ ป่าไผ่เดินลัดเลาะริมห้วยนะ จะพบรอย เท้าหมูป่าเป็นระยะระยะไป แล้วตัดเข้าป่าไผ่อีกครั้งแล้วเดินต่อเข้าไป นะ
เดินมาทั้งหมด 40 นาทีแล้วครับ
40แล้วเหรอ
ครับ 40 นาทีแล้วครับ
โอเค
ครึ่งทางค่ะ
แม่ รู้มุมกล้องไปด้วย หิวยังหิวยัง
ถึงด้านหิวแล้ว
ต้นตัววีเวอร์มันก็ทำเหมือนกันนะครับที่ต่างประเทศนะ มาทำเป็นกั้นเขื่อนอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่ารอยพระบาทแห่งนี้เนี่ยไม่จะเป็นของง่าย ถ้าเผื่อว่าไม่มีพระนำทางมาเราก็ยากที่จะเดินเข้ามาได้เพราะว่าทางรกแล้วก็ ทึบ ต้องเดินลัดเลาะแล้วก็ ทางมันมีหลายทางที่ชาวบ้านก็มาหาของป่ามาตัดต้นไม้เราจะเห็นดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติ มีความสวยสดงดงามยากที่โอกาสจะได้มาเห็นได้ ฉะนั้นพวกเราก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนี่ก็เป็นต้นตะเคียนยักษ์ ที่อยู่ข้างลำธารมีมากมายหลายสิบต้นที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งหาดูได้ยากทีเดียวสำหรับต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้
โอ้โหไม้สวยนะเนี่ย
ไม้สวย อันนี้ไม้ปีกนี่สวยนะเนี่ย ถ้าเป็นบ้านนี่
โอ้โหดูดิดูดิ
ร้อยแผ่นนั้นร้อยได้นะ
เนี่ย ดูลายเห็นไหม
อันนี้เอาไปทำโต๊ะ
เห็นไหม เนี่ยลายมัน
อันนี้เอาไปทั้งหมดนี่เลยทำโต๊ะนี่สบายเนี่ย
สวยนะฮะ
ทำที่นั่งสบาย
เราเดินเข้ามาก็จะเห็นมีการลักลอบตัดไม้ เห็นปีกไม้สักสวยงาม แล้วก็ มีการแอบมาลักลอบ แผ่นเลื่อยเป็นแผ่นๆออกไป นี่เราก็จะเห็นว่า ต้นไม้มักจะหายไปเลยเวลานี้ก็ถึงสถานที่ รอยพระบาทเป็นสำนักสงฆ์ ซึ่งใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นประมาณ2 ชั่วโมงพอดีและระยะทางประมาณ7 กิโลเมตรถึง มาตามป่าเขา สำนักสงฆ์นี้ ตั้งไว้เมื่อพ.ศ. 2536 นะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเดิน ขึ้นบันไดอีกประมาณ72 ขั้นก็จะถึง เป็นก้อนหิน มีรูปร่างคล้ายเป็นแท่นธรรมาสน์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นรอยริ้วๆเหมือนทั้ง4รอย น่าจะสันนิษฐานจะเป็นรอยธรรมาสน์ของพระเจ้าทั้ง4พระองค์นะ นี่เราก็บุกป่าฝ่าดงเดินขึ้นมาเรื่อยๆ พระบาทอ๋อถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
มาถึงสถานปฏิบัติธรรมใช้เวลา2 ชั่วโมงพอดีนะครับ
พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเราไปกราบพระบาทกันทางนี้นะ นี่เราเดินขึ้นมาถึงสำนักสงฆ์นะสำนักสงฆ์ก่อน แล้วก็ต้องขึ้นบันไดไปอีก72ขั้นจะถึงรอย พระแท่นธรรมาสน์ของพระเจ้าทั้ง4พระองค์ การ ที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน2 ชั่วโมงพอดีขึ้นมาถึงนี่เนาะ เดินลัดป่าเข้ามา รถมาไม่ได้เลยเนี่ยพระบาทที่นี่ เดินขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาถึง พระแท่นที่ประทับ ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเดิมนั้น พระที่นำทางบอกว่าเป็นรอย เท้าช้าง แต่เมื่อมาดูแล้ว น่าจะวินิจฉัยว่าเป็นรอยพระแท่นธรรมาสน์ อันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและมากกว่า ก็ลักษณะก้อนหินก็ตั้งอยู่อย่างนี้แต่ว่ามีแม่ชีที่ไหน มาทำมุงสังกะสี บังเอาไว้นะ โอ้โหเป็นรอยเส้นนี่แหละ และท่านประทับพระบาทก็เป็นลักษณะที่ประทับรอยช้าง ไป
ทะเลจิ้งจอกครับ
โอ้โหก้อนหินนี่
น้ำบ่อทิพย์มันอยู่ข้างล่าง
อัศจรรย์
น้ำบ่อทิพย์อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวพาไปดูด้วย สั้นๆอะไรหลายแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นผ้าอาสนะ เป็นผ้ารองอาสนะเป็นชายอาสนะนะ เนี่ย เป็นชายผ้านะที่ตาในโน้น โอ้โหแต่ไม่ใช่ธรรมดานะ ตรงนี้ความจริง หินตรงนี้คล้ายๆบิน
บินไป
ก็ลอยมาถึงนี่ลอยชาย เป็นริ้วผ้านะ
สองชั้น
ออกจากพระแท่นธรรมาสน์ที่ประทับพระเจ้าแล้วก็เดิน ขึ้นไปรอยพุทธบาทอีก160ขั้นนะ เราเดินขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกก็จะถึง มณฑปที่ครอบรอยพุทธบาท บริเวณนี้เนี่ย หลังมณฑปพระบาท เราจะเห็นซากพระเจดีย์เก่าแก่ที่ เหลือแต่ฐานแล้วบริเวณโดยรอบก็เป็นป่าร่มครึ้ม มีต้นไม้สัก อยู่หลายต้นทีเดียว นี่ก็เดินมาถึงมณฑป ก็พระบาทจะเห็นกุฏิ พระที่เคยอาศัยอยู่แต่เวลานี้เนี่ยมาเนี่ยไม่เจอพระอยู่เลย ออกพรรษาแล้วพระคงจะไปเที่ยววิเวกที่อื่นกันหมด พวกเรามาก็ไม่เจอใครเจอแต่นก เจอแต่ สัตว์ป่า เล็กๆน้อยๆนะสัตว์ป่าใหญ่ๆก็ไม่มีแล้วพวกช้างพวกเสือไม่เหลืออยู่เลย นี่จะเห็นเป็นต้นไม้สักทั้งนั้นเลย นะ
ตอนแรกมันมีอะไรนิยม
ไม่
มากั้น
ปู่มาทำค่ายข้างบนทีนี้ข้างมีลูกน้องเขามาเขาโทรมาสร้าง
โอ้มาสร้าง
ครับ
เนี่ย ใช่ใช่
บนลอย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอานี่นะใบสีอย่าเพิ่งตั้งเดี๋ยวสำรวจดูกัน เราจะเห็นว่าก้อนหินตอนนี้เนี่ยเป็นที่ประทับรอยพระบาทของพระเจ้าในลักษณะเหมือนกับรองเท้าฟองน้ำมาแหละ แล้วก็เป็นริ้วๆอยู่ตั้ง 3-4 รอย จึงน่าจะนิมิตฉัยว่าเป็นพระบาทเบื้องซ้ายของพระเจ้าทั้ง4พระองค์แล้วก้อนหินก็ตั้งลักษณะ ตั้งยืนอยู่อย่างนี้แหละถ้าจะถามพระที่นำทางมาก็บอกว่าตั้งอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ที่เคยมาเห็นตั้งแต่เก่าก่อน อยู่ยังไงก็อย่างนั้น เพียงแต่ว่า ปู่ก็ได้มา นำไม้นำสังกะสีมากั้นเป็นมณฑปครอบไว้ แล้วต่อมาก็มีพระมาอยู่ก็ปลูกกุฏิ ต่อออกมาให้สำหรับเป็นศาลานั่งสวดมนต์ไหว้พระได้ นี่เราจะเห็นว่าส้นพระบาทเนี่ยจะเป็นก้อนหินเป็นริ้วทั้งสี่รอย จึงน่าจะวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นก้อนหินที่พระเจ้าทั้งสี่พระองค์ประทับรอยไว้ ชัดเจนแจ่มใสสวยงามมากทีเดียวเนี่ย
เดี๋ยวใช้ เข้า
แค่ข้างบน
ไปท้องหัวก้มหน่อยหัว
พระมาอยู่แล้วเขามาปลูกให้
ลอยมาถึงนี่เลยนะ
ซอยค่ะ
ครับ
หรือว่าเอาโยบิล่าขึ้นดีกว่าไหมสวยกว่า เอาไม่เอาขึ้นไม่ได้สั้นมันสั้นแล้ว อืม ตั้งไว้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวจะมีที่ตั้งใบสีแล้วนะ
ไม่ได้มันต้องมีไม้ ที่มันตรงนี้มันแคบ
สำหรับพระบาทแห่งนี้เนี่ยเดิมพระที่วัดม่วยต่อเนี่ยเอารูปมาให้ดู เมื่อเรารู้ว่าขุนยวมซึ่งเป็น ที่แวะมาก็ไม่นึกว่าจะมีรอยพระบาทอยู่ในป่าแห่งนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาที่นี่เลยไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีรอยพระบาทอยู่ในป่าลึก เมื่อพระที่วัดม่วยต่อ บอกว่ามีพระบาทก็เลยขอดูรูป ท่านก็เลยแนะนำให้รู้จักพระกมลซึ่งเป็นเลขาเจ้าอาวาสวัดต่อแพ เลยก็นำทางมา ได้เห็นรูปแล้วก็เลยอยากจะมาเห็นพระบาทจริงก็โอ้โหยิ่งสวยงามประทับใจ ไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเป็นก้อนหินที่ประทับไว้ แล้วก็อยู่ในแบบธรรมชาติดั้งเดิมนี่ยังมีพระบาท อีกก้อนหนึ่งที่อยู่หลัง พระบาทที่ตั้งยืนนั้นแต่ว่าเหลือแต่เพียงครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่รู้หายไปไหน จะเห็นว่าเหมือนกับรอยพระบาทเหมือนกัน 3 ส้น 4 ส้น แต่ถ้าเราว่าเราดูรอยส้นจริงๆรอยส้นนี้จะรอยนอกว่า หนึ่ง นี่ก็มีรอยอยู่นะ ตอนนี้ก็ระหว่างที่กำลังชมชื่นชมกับรอยพระบาทอยู่ก็ผ้าห่ม ก้อนหินที่พระบาทแล้วก็ดอกดาวเรือง แล้วก็พวกที่ทำบายศรีก็ไปช่วยกันจัด ประดับดอกไม้ที่บายศรีกัน รอเวลาที่เราจะได้บวงสรวงสักการะแล้วเป็นการพักหายเหนื่อยไปด้วยเพราะว่าเดินมาตั้ง2 ชั่วโมง แต่อากาศในเช้าวันนั้นมันก็ไม่หนาวมาก แต่ก็เย็นพอสมควรเพราะว่า ยังเวลาอากาศในยามเช้าอยู่ 1 2 3 4 คนละข้างกันเลยเนาะ เนี่ย หลังจากจัดสถานที่ทำความสะอาด แล้ว ประดับด้วยดอกไม้ผ้าสบาย แล้วก็ทำบายศรีมาตั้งไว้จุดธูปเทียนเพื่อจะบูชาสักการะเป็นการพิธีบวงสรวงรอยพุทธบาท ในฐานะเป็นที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเสด็จมาประทับเอาไว้ทั้งสี่พระองค์ พวกเราก็บุ๋มก็เป็นช่างถ่ายภาพ แล้วมีลีน่าแล้วก็ใช้เป็นผู้ถ่าย บันทึกภาพวิดีโอ ในการสำรวจรอยพระบาทภาคเหนือเป็นภาคพิสดารครั้งนี้เนี่ยก็ ญาติโยมทั้งหลายที่ไม่มีโอกาสร่วมเดินทางก็สามารถได้รับชมภาพไปโดยอย่างชัดเจน เหมือนกับได้ไปด้วยตนเอง นะ แล้วก็เวลาเราชมการบันทึกภาพเราก็ขอให้ โมทนาสาธุไปด้วย
เหลืออริยเมตไตรยังไม่มา
หินข้างล่างมี
ก็ท่านก็ต้องมาอีกถ้าอย่างนี้นะ
ต้องมาอีกนะ
ถ้าต้องอย่างนี้ต้องมา
พระเจ้าสี่พระองค์แน่นอน
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่จะเอาก้อนหินมา
ฮะ เอาอะไรดีอะ รูปอะไม่ต้องแล้วเพราะใช่แน่
ใช่ชัดเจน
ไม่ต้องอธิษฐาน
ไม่ต้องสงสัย คือถ้าแจ้งหน่อยนะโอ้โหชัดนะ
เสียดาย
ต้องยกสูง
มันสูงหน่อย สูง
แม่โอ้โหลอยซ้อนๆกันทั้งนั้นเลย
เนี่ย รองพระบาทเป็นสวย
แล้วตะแคงสวยนะ
ได้องศาพอดีนะ
องศา แกงมันเหมาะเลย
ไม่ลาดกันไปไม่ชนกันไป
เอา
มันล้างพระบาท
ตอนหลังเขามาต่อเติมเกะกะ
ก็ ว่าอยู่ตัว
ที่ล้างพระบาทใช่ไหม
ใช่ไหมอาจจะเป็นที่ประทับหรืออะไรก็ได้
ไป
ถ้าเป็นรอยริ้ว
คล้ายๆเป็นรอย
เหมือนฐานพระเลย
เหมือนฐานพระนะ
นี่เป็นรอบ
ใช่แล้วก็เป็นรอบๆเนี่ยเป็น1 2 3 4เหมือนกัน
เป็นริ้ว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 เลย
1นะ2 3 4เหมือนกัน
ถ้ามันเป็นรอย
เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเลย
เข้าท่าดี
ขึ้นถ้าขึ้นไปในห้วย เดี๋ยวถ้าว่าง ถ้ามีเวลาขึ้นไปดูก็ได้ มันคล้ายๆเป็นที่นั่ง
นี่เป็นซากอิฐ โอ้โหดูเอามาสร้างกันได้นะ คนอิฐมาสร้างเจดีย์กันนะ ไปไหว้พระบาทเสร็จแล้ว อันนี้ก็ลงกลับไปไหว้แท่นธรรมะ ลอยแท่นธรรมะกัน
ขอมือเธอหน่อย ให้ไปเลย
ติดให้ผมด้วย ติดให้ผมด้วย ผมไม่อยากถอดรองเท้าใส่ยาก
นะ ถ้าเป็นอาสนะท่านก็ขอให้ อ้าวเรียบร้อยนะ โอ้โหไม่ขอ
ข้างล่างไม่มี
ไม่กวาด
จะได้ขนเอาน้ำขึ้นไปใส่ให้หมด
เอาเลย เออได้ เดี๋ยวจัดไปบ่อน้ำทิพย์กัน ได้เวลาฉันเพลพอดี ทำเวลาได้พอดี
5:15ครับหลวงพี่
โกงเวลานี่ในนี่เพิ่งบอก13เองอะ
โอเค
เอาหันหน้ามาหน่อยดิรู้ว่ากินนะ
หน้าออกมา
กำลังรอข้าว
ไม่สนใจเขาแล้ว
ข้าวเพลมาดีเลย กำลังหิวเดินมา2 ชั่วโมงอ่ะ
ที่ทำแบบคนโบราณนะขอข้าวมากิน แตงกวา
ดี ไป
ที่อื่นแห้งหมดเลยเนี่ย
ก็ยังใช้
ข้างบนขึ้นไปก็
ตั้งดอกไม้โปรย
ลงมา
เดี๋ยวมาทางนี้
ไป ยะถาคันธนาคาร ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโล อายัมปตันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ข้าพเจ้าทั้งหลายขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกพระองค์พระสงฆ์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่นี่เดิมเป็นบ่อน้ำทิพย์ แล้วก็น้ำได้แห้งไปนานแล้วนะ ตอนนี้พวกเราก็เลยมาขอขมาโทษ แทนผู้ที่ล่วงเกินทั้งหลาย เพื่อที่ว่าให้ท่านประทานน้ำทิพย์มาอีก แต่ก่อนที่เราจะไปอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็ได้จารึกเอาไว้ที่ข้างฝาผนัง เราได้เดินทางมาเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2541 ตอนนี้ก็ฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาทำพิธีขอขมา ที่บ่อน้ำทิพย์ แล้วก็ถวายปัจจัยให้แก่ท่านกมลที่ได้ เป็นผู้นำทางมาถวายท่านไป500 บาท หลังจากนั้นพวกเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับกัน
ขนาดนั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับจาก รอยพระพุทธบาทสี่พระองค์รอยอาสนะสี่พระองค์ ไปละ
เฮลโหลหน่อยดิเออ
เดี๋ยวไปขึ้นเครื่อง
บ่ายเกือบบ่ายโมงแล้วเนาะ ไม่เหมือนเมื่อเช้าเลยเมื่อเช้าเดินสบาย ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย
เกือบถึงหมู่บ้าน บัวตองไม่บานแล้วบัวตองจะโรยแล้ว
แหมเข้มเข้ม
แดดติ๊ก
โอ้ กลับมาแล้ว
2 โมงพอดีครับหลวงพี่ครับ
2 ชั่วโมงเหรอ
ครับ
โอ้ค่อย
เร็วกว่า15 นาทีครับ
เร็วกว่า15 นาที
ครับผม ตอนนี้2 โมงบ่าย2 โมงพอดีครับ
หลังจากเดินทางออกจากพระบาทขุนยวมแล้วเราก็เดินทางมุ่งหน้า มาที่วัดพระธาตุดอยกองมูเวลานี้เรามาถึงตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว รถได้พาขึ้นมาบนยอดเขา อันเป็นที่ประดิษฐาน พระเจดีย์ ที่บรรจุ พระ ธาตุของพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร และก่อนที่เราจะไปไหว้พระธาตุแล้วก็แวะมาทำบุญกับเจ้าอาวาส ซะก่อนเพราะว่าท่านกำลังสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ พวกเราได้รวบรวมเงินกันจำนวน810 บาท ถวายเจ้าอาวาส พระธาตุดอยกองมูนี่ก็เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอนมานานแล้ว นี่ขนาดเจ้าอาวาส ท่านมารอรับเราก็รวบรวมเงิน ถวายเงินกัน
มาอยู่บนเนี่ยครับบนพระธาตุเลย
เราขึ้นมาบนยอดดอยนี้วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน ก็เป็นวันที่ นักดาราศาสตร์ทั้งหลายบอกว่าจะมี ฝนดาวตกมามากมายฉะนั้นในวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ ก็มาพักแรม มาเตรียมกางเต็นท์ที่จะชมฝนดาวในยามค่ำคืนกัน ตอนนี้พวกเราก็ หลังจากทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็นำเครื่องสักการะเช่นผ้าห่ม ธูปเทียนแพ ดอกไม้ของหอมแล้วก็มาบูชาพระธาตุกัน สำหรับผ้าห่มสบายนี่ก็ขณะเตรียมมามากก็ไม่ค่อยพอกัน เลยต้องจัดแบ่งครึ่ง เพราะว่าพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่เห็นข้างหน้านะ ไปที่ประดิษฐานพระธาตุ พระโมคคัลลานะ นี่ศาลารูปทรงไทยใหญ่ ก็มีสวยงามศิลปะ ไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับตามประวัตินี้ก็ พระธาตุของพระอัครสาวก นี่ก็ได้นำมาจากพม่าสมัยโน้นพระภิกษุชาวพม่าก็ได้นำมาจากประเทศพม่าแล้วก็มา บรรจุไว้ในพระเจดีย์แห่งนี้ นี่ก็ทิวทัศน์โดยรอบรอบบริเวณนั้น
ครับครับ
ก็น่านั่งละ นั่งรถ